แต่ท่านผู้ชมฮะ ถ้าใครสังเกตในคลิปก่อนๆที่ถ่ายในรถมีคนตาไวมากนะ จะเห็นว่านี่ม่านซันรูฟนะครับ มันเยินมากเลยนะเนี่ย สวัสดีครับ พบกับผมนะครับดนจากช่อง Captain DIY นะครับนะในคลิปนี้นะผมจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูการเช็คระยะ ห้าหมื่น กิโลนะครับของ MG ZS EV นะตอนนี้ผมใช้มาประมาณ สอง ปีกว่าแล้วก็คือ รถคันนี้ได้เริ่มใช้ประมาณเดือนกันยานะครับ เมื่อ สอง ปีที่แล้วนะ ตอนนี้เดือนพฤศจิกาแล้วก็ สอง ปีประมาณ สอง ปี สอง เดือนนะครับ ก็ประมาณ ห้าหมื่น โลนะ วันนี้จะไปเช็คระยะ ห้าหมื่น โลที่วันนี้ผมจะนัดไว้ที่ MG อ่อนนุช ซึ่งในปีแรกเนี่ยผมใช้ไปประมาณ สามหมื่น กว่าโล เพราะว่าวิ่งเยอะเลย แต่นี่พอปีที่สองเนี่ยมันช่วงโควิดนะครับ ก็เลยไม่ค่อยได้ใช้นะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหาข้างในนะครับ ก็ถ้าใครที่ยังไม่เคยได้กด Subscribe ช่อง Captain DIY นะครับ ก็ฝากกดด้วยนะ แล้วก็ คลิปนี้นะครับ อยากให้ ทุกท่านผู้ชมทุกท่านช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง สองพัน ไลค์เลยนะครับ ในคลิปที่แล้วนะ ขอไว้ สองพัน ไลค์นะ ขาดไปนิดเดียวเองนะครับ คลิปนี้ช่วยหน่อยนะฮะ กดให้ถึง สองพัน ไลค์เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลย นะครับ เดี๋ยวผมกำลังจะไป MG อ่อนนุชแล้วนะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านนะครับ แต่ว่าระยะ ห้าหมื่น โลนะ มันมีอะไรบ้างนะครับ ที่จะทำเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน แต่ว่าที่จะต้องทำเพิ่มอีกหนึ่งอย่างก็คือกล้องถอยหลังผมเนี่ย บางครั้งมันก็มีเป็นจอฟ้าบ้างนะครับ แต่บางครั้งมันก็มัวมัวติดติดดับดับแต่เคยได้ยินว่ามีคนไปทำแล้วเขาก็ต้องอัปเดตเฟิร์มแวร์ ซึ่งผมไม่อยากได้นะ ตอนนี้เฟิร์มแวร์ ZS EV เนี่ยมันมีประมาณ สาม สาม สามถึงสี่ เฟิร์มแวร์นะครับ แต่ผมเฟิร์มแวร์แรกสุดเลย เอาเฟิร์มแวร์ที่สองที่เขาเปลี่ยนให้มันปรับระยะทางตามโหมดการขับขี่แล้วก็การเปิดปิดแอร์นะ ก็ ผมก็เลยถ้างั้นอาจจะไม่ได้ทำในส่วนของกล้องมองหลังนะครับ กล้องถอยหลังเนี่ย แต่ท่านผู้ชมฮะ ถ้าใครสังเกตในคลิปก่อนๆที่ถ่ายในรถมีคนตาไวมากนะ จะเห็นว่านี่ม่านซันรูฟนะครับ มันเยินมากเลยนะเนี่ย ด้านขอบด้านข้างเนี่ย อันนี้จะเห็นว่าเยินนะอะไรเนี่ย เนื่องจากว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ผมจอดรถไว้นอกบ้าน หลายเดือนมากเลย เพราะว่าเวลากลับมาบ้านนะหมายถึงว่าไม่ได้จอดทิ้งนะ คือจอดกลับมาบ้านแล้วก็บางทีไม่ได้ใช้รถช่วงกลางวันก็จอดนอกบ้าน เพราะว่ามีเหตุบางอย่างให้เราอยากจะจอดนอกบ้าน อันนี้มันโดนแดดมาก เพราะว่าตัวขอบของ ม่านซันรูฟตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแผ่นเรียกเป็นแผ่นทองแดงหรืออะไรบางๆอ่ะ แล้วมันจะยึดติดกับรางของตัวซันรูฟนะครับ พอโดนความร้อนมากๆเนี่ย มันก็จะเสื่อมสภาพเร็วนะ ก็เลยยุ่ยแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแจ้งแล้ว เดี๋ยววันนี้จะไปเคลม เดี๋ยวดูว่าเขาจะทำให้เราได้หรือไม่ได้ยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปที่ MG อ่อนนุชกันเลย แน่เกือบลืมเลยท่านผู้ชม นี่ ตอนนี้คือแอปพลิเคชัน แซด เอส อี วี นะครับ ที่เราทำกันในกลุ่มนะ State of Health ผมยัง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลยนะครับ เลขไมล์ตอนนี้ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยหนึ่ง นะ นี่นะครับ ก็ตรงกับในรถนะ เพราะว่ามันดึงข้อมูลเข้ามากัน ยัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่เลย แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะ อ่า ลิงก์เข้าไปที่แอปพลิเคชัน Talk นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ลูกใหญ่เนี่ยผมเหลือ เท่าไหร่เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โวลต์มันก็เลยขึ้นมา สามจุดแปดเก้า นะ กับ สามจุดเก้า นะครับ อันนี้คือ minimum กับ maximum นะ ก็จะ diff กันประมาณไม่เกิน สัก ยี่สิบ มิลลิโวลต์นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะ โอ เค นะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลย อ่าแล้วตอนนี้เราเข้ามาถึงที่ เอ็ม จี อ่อนนุชแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าใช้เวลาประมาณกี่ชั่วโมงนะฮะสำหรับการเช็คระยะ ห้าหมื่น กิโลนะครับ แล้วก็มีการเคลมในส่วนของผ้าม่าน เอ่อซันรูฟด้วยนะ เดี๋ยวเรามารอดูกันครับ
ตอนนี้เราอยู่ในห้องรับรองนะฮะ ห้องรับรองลูกค้าของทาง เอ็ม จี อ่อนนุชนะเขาก็มีการปรับปรุงใหม่นิดนึงนะครับ ก็เอาโซนของกินไปไว้มุมนู้นนะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูนะ อันนี้เป็นใบแจ้ง ซ่อมนะครับของทาง เอ็ม จี นะ ก็สามรายการนะ เช็คระยะ ห้าหมื่น โล ตอนนี้มันก็มีคูปองฟรีนะครับ ก็ไม่เสียเงินนะ แล้วก็เรื่องของเคลมกล้องมองหลังกับผ้าม่านซันรูฟนะครับ ก็ไม่เสียเงินเหมือนกันนะครับ เขาก็ขีดค่าใช้จ่ายออกไปนะ
ตอนนี้เรารับรถมาแล้วนะครับเอ่อเสร็จประมาณบ่ายโมงนะ ปรากฏว่าก็เช็คระยะอย่างเดียวนะครับ ที่ ห้าหมื่น กิโล แล้วก็ในส่วนของ ม่านซันรูฟยัง เดี้ยงเดี้ยงอยู่เลยนะครับ ก็เขาแจ้งว่าเดี๋ยวเราทำเรื่องเคลมก่อนนะครับ ส่งเรื่องเคลมไปแล้ว แล้วก็รอของประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเข้ามาทำอีกทีนึงเนี่ยประมาณช่วงปลายเดือนนะครับ เขาบอกว่าใช้เวลาสองวันเลยนะ เปลี่ยนม่านซันรูฟเนี่ย เขาบอกว่ามัน จะยากหน่อย เพราะว่ามันต้องถอด รางของตัวซันรูฟออกมาด้วย เพราะว่าไอ้ตัวม่านเนี่ยครับท่านผู้ชมมันจะไป เกี่ยวอยู่กับตัวรางของซันรูฟเป็นมันจะเป็นสองชั้นน่ะ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าสมมุติว่าอนาคตมันหมดประกันแล้วเนี่ย ถ้ามันเสียเนี่ยดูแล ดี ไอ วาย เองไม่น่าจะได้นะครับ เพราะมันเปิดค่อนข้างยากเลยล่ะ ก็อาจจะต้องถ้าเสียก็คือก็ต้องปล่อยเสีย หรือถ้าซ่อมก็อาจจะต้องไปดูเดี๋ยวเราไปดูว่าตอนที่เขาเคลมให้เราอ่ะตัว บิลค่าม่านซันรูฟเนี่ยจริงๆมันเท่าไหร่นะครับ เราจะได้รู้เพราะถ้าสมมุติว่ามันแพงมาก ถ้ามันเสียก็คงปล่อยมันเสียไปเลยเนาะ เออดูแล้วน่าจะ ดี ไอ วาย ไม่ได้นะครับ สิ่งที่หลังจากทำก็ไม่มีอะไรนะครับเช็คระยะ ห้าหมื่น โลเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะส่วนตัวกล้องมองหลังนะครับกล้องถอยหลังเนี่ยเขาถอดขั้วมาแล้วก็ทำความสะอาดให้เดี๋ยวต้องไปลองใช้ดูว่ามันจะเป็นไงบ้างนะครับแล้วก็ State of Health ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ นะครับอันนี้จะเป็นหน้าจอ State of Health ที่ผม สร้างขึ้นมานะครับอันนี้เป็น State of Charge นะก็แบตเตอรี่เหลือ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะมันก็จะไม่ตรงกับในนี้นะเพราะอันนี้มันจะเป็นที่โปรแกรมเขาคำนวณมานะครับแต่ตัวเนี้ย มันจะไปดึงมาจากใน บี เอ็ม เอส เลยนะครับ แล้วก็ท่านผู้ชมหลายคนนะครับก่อนหน้านี้จะสงสัยจะมีคำถามแหละว่ารถยนต์ไฟฟ้า สตาร์ทรถไว้เนี่ยหรือพูดง่ายๆว่าเข้า Ready Mode เนี่ยนะฮะผมเข้า Ready Mode อยู่นะตอนนี้เปิดแอร์ แล้ว รถติดเยอะๆรถติดนานๆเนี่ยแบตจะหมดไหมท่านผู้ชมดูนะ นี่คือที่เปิดแอร์นะครับกิน ศูนย์จุดหก กิโลวัตต์ก็คือหกร้อยวัตต์เท่านั้นเองนะอ่ะเดี๋ยวผมลองปิดแอร์ดูนะ ชึบ พอปิดแอร์นี่คือไม่กินไฟเลยนะท่านผู้ชม ตัวแอร์เนี่ยเป็นศูนย์วัตต์เลย แล้วก็รถ นะครับ รถกินไฟตอนนี้ทั้งคันที่ใช้อยู่เนี่ย ศูนย์จุดแปด แอมป์เองนะ นี่นะผมยังเข้า Ready Mode อยู่นะครับนี่ อ่ะแล้วเราเปิดแอร์ดูนะ เปิดแอร์แล้ว ใช่ไหม อ่าเริ่มเปิดตอนแรกกระแสมันก็จะขึ้นมาประมาณ สองจุดห้า แอมป์ สองจุดแปด แอมป์ นี่ก็ยังหกร้อยวัตต์เนี่ยเปิดแอร์รถติดๆเนี่ย สี่ร้อยวัตต์สามร้อยวัตต์เองนะครับไม่ได้เยอะเลยนะเพราะนั้นเนี่ย รถยนต์ไฟฟ้าจอดเปิดแอร์แล้วรถติดๆหรือจอดเฉยๆเนี่ยมันกินไฟน้อยมากครับ อ่านี่ใช้ทั้งหมดตอนนี้ ศูนย์จุดเก้า กิโลวัตต์นะก็คือ total power ที่ใช้อยู่ตอนนี้กำกำลังวัตต์ที่ที่เราใช้งานอยู่เนี่ยนะครับเพราะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะใครมีรถยนต์ไฟฟ้า จอดในรถเปิดแอร์เนี่ยไม่ต้องกลัวแบตหมดนะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือนี่ กราฟหน้าจอพลังงานใครที่ใช้ แซด เอส อี วี ตรงนี้ชอบชอบกังวลกันเออทำไงหายอันเนี้ยมันหายเมื่อกี้มันยังมีอยู่เต็มเลยนะอันเนี้ยมันหายจากการที่ทางช่างเนี่ยเขามาเล่นไม่ใช่เล่นหรอกเขามา service ในรถนี่แหละเขาก็เซตนู่นเซตนี่อ่ะตัวเนี้ยในหน้าจอของรถเนี่ยมันคือเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องแต่บังเอิญคอมพิวเตอร์ตัวนี้เนี่ยนะครับให้นึกท่านผู้ชมนึกตามนะคอมพิวเตอร์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นคอมพิวเตอร์ที่ถูก บรรจุโปรแกรมบรรจุซอฟต์แวร์บรรจุอะไรไว้เกือบจะเต็ม memory เขาแล้ว นะที่ผมเคยเล่าว่ามันก็เป็นสาเหตุที่พอ Apple CarPlay หรือ Android Auto เข้ามาทดสอบแล้วมันมันไม่ผ่านมาตรฐานเขาก็คือว่าหน่วยความจำมันน้อยอ่ะ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าเราไปเล่นหน้าจออันเนี้ย บ่อยๆ memory มันจะเต็มมันก็เลยอาจจะมีการเขาเรียกเป็นเงินก็คือเป็น bug มันเนี่ยมันก็หาย ซึ่งหลายคนพยายามจะหาว่าเอ้ยทำไงมันถึงไม่หายต้องทำนู่นทำนี่คือมันมันเป็น bug ของโปรแกรมอะท่านผู้ชมมันมันไม่มันก็แล้วแต่อารมณ์มันนะครับ มันบอกไม่ได้หรอกบางคนบอกว่าเอ้ยต้องไม่ทำนู่นต้องทำนี่อะไรก็แล้วแต่นะ ถ้าเชื่อแบบนั้นก็ทำแต่ว่าของผมไม่ซีเรียสเลย เพราะว่า เอ่อมันก็ไม่ได้บอกอะไรมากมันแค่มีแค่กราฟมาโชว์นะครับอ่าแต่ที่รู้อย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากเราเข้า Ready Mode แล้วเนี่ยสิบนาทีนะครับ กราฟที่เราขับเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมานะถ้าใครอยากจะแบบถ่ายรูปกราฟตอนมันโผล่ขึ้นมาสวยๆ เอาไปขิงกันว่าโอ้เนี่ยถ่ายได้นะครับ ก็เนี่ยประมาณสิบนาทีมันจะขึ้นมานะครับ ก็สรุปว่าเช็คระยะ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ ของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วก็
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
ประกัน สี่ ปีนะครับ ในตัวของรถเนี่ยก็ยังใช้งานได้ปกตินะ ผมก็เคลมอันนี้เดี๋ยวเขาก็มาเคลมให้ก็ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่เขาเอ่อเหมือนเป็น option ให้เราเลือกวันนี้เขาก็มีบอกว่าอาฉีดน้ำยาอเนกประสงค์ทำความสะอาดคาลิเปอร์เบรกไหมอะไรเงี้ยก็สามร้อยกว่าบาท ซึ่งผมก็ไม่ได้เอาเพราะว่าตัวนี้เราเราทำเองได้นะครับ แล้วก็มีล้างระบบแอร์ก็แล้วแต่อันนี้เราก็ไม่ได้ทำผมก็ไม่ได้ทำนะครับ ก็คงประมาณนี้เนาะก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือกด Subscribe ให้ช่อง Captain DIY ด้วยเช่นเคยนะครับ เรามีกลุ่มพลังงานสะอาดเพื่ออนาคตนะครับ ก็เข้าไปร่วมกลุ่มกันได้นะ ไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ